สวัสดีค่ะ ก็พบกับครูอติกานต์กองอุดมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการนะคะ ซึ่งในรายวิชานี้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนในเรื่องของประพจน์นะคะ ที่เป็นสัจจานิรันดร์แล้วก็ประพจน์ที่เป็นการขัดแย้งกันนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของประพจน์ที่สมมูลกัน แล้วก็ประพจน์ที่เป็นนิเสธกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของประพจน์ที่สมมูลกันก่อนนะคะ ประพจน์ที่สมมูลกันนะคะคืออะไร ก็คือรูปแบบของประพจน์สองรูปแบบใดนะคะ ที่มีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีกรณีต่อกรณี จะเรียกว่าประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน จงแสดงว่าถ้า P แล้ว Q กับนิเสธ P หรือ Q เป็นประพจน์ที่สมมูลกันหรือไม่นะคะ การแสดงการสมมูลกันก็คือจะต้องเป็นการสร้างตารางหาค่าความจริงนะคะ ซึ่งในโจทย์กำหนดประพจน์ P กับประพจน์ Q มาให้ เพราะฉะนั้นการสร้างตารางหาค่าความจริงจะแตกออกเป็นกี่กรณีคะ อ่าแตกออกเป็นสี่กรณีนะคะ ซึ่งประพจน์ P ก็จะเป็นจริงสองเท็จสองนะคะ ส่วนประพจน์ Q ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จสลับกันนะคะ พอได้ P กับ Q เสร็จแล้วเราก็มาหาถ้า P แล้ว Q นะคะ มาเชื่อมถ้า P แล้ว Q เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว จะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือ หน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเท็จเฉพาะกรณีที่สองนั่นเองนะคะ เราก็จะเป็นเท็จเฉพาะกรณีนี้นะคะ กรณีที่เหลือก็จะกลายเป็นจริงหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาเชื่อมนิเสธนะคะ นิเสธของ P ก็คือตรงกันข้ามกับ P นะคะ จากจริงเป็นเท็จ จากเท็จเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามเรามาดูช่อง P นะคะ ช่อง P คือช่องนี้นะคะ จากจริงกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นเท็จ จริงกลายเป็นเท็จนะคะ เท็จกลายเป็นอะไรคะ เท็จกลายเป็นจริง เท็จก็กลายเป็นจริงนะคะ พอเราได้นิเสธ P เสร็จแล้วก็ไปเชื่อมนิเสธ P หรือ Q นะคะ เชื่อมด้วยหรือ สองช่องนี้เชื่อมกันนะคะ เชื่อมด้วยหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือ เท็จหรือเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเท็จกรณีไหนเหมือนกันคะ กรณีที่สองนะคะ จะเป็นเท็จหรือเท็จนะคะ ที่เหลือก็จะกลายเป็นจริงหมดเลย อ่า พอเราสร้างตารางเสร็จแล้วเราก็มาเปรียบเทียบนะคะ โจทย์นะคะ ให้แสดงถ้า P แล้ว Q นะคะ กับนิเสธ P หรือ Q สองช่องนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าสมมูลกันหรือไม่ การสมมูลกันก็คือค่าความจริงจะต้องออกมาเหมือนกันทุกกรณีกรณีต่อกรณีนะคะ อย่างเช่นกรณีแรกค่าความจริงออกมาเป็นอะไรคะ เป็นจริง อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน กรณีที่สองเป็นเท็จนะคะ ก็เท็จเหมือนกันนะคะ กรณีที่สามเป็นจริงก็จริงเหมือนกัน กรณีที่สี่เป็นจริงก็จริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรูปแบบสองรูปแบบนะคะ รูปแบบของประพจน์สองรูปแบบที่เชื่อมออกมาแล้ว มีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีแบบนี้นะคะ กรณีต่อกรณีแบบนี้ เขาจะเรียกค่าความจริงว่าเป็นประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเชื่อมประพจน์นะคะ อ่า ที่มีการพิจารณาหรือมีการตรวจสอบนะคะว่าประพจน์นั้นสมมูลกันหรือไม่นะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จงแสดงว่านิเสธในวงเล็บ P และ Q กับนิเสธ P หรือนิเสธ Q นะคะ สมมูลกันหรือไม่นะคะ ในข้อนี้ก็มีประพจน์ P กับประพจน์ Q เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะแตกออกเป็นสี่กรณีนะคะ กรณีของ P ก็จะเป็นจริงสอง เท็จสอง กรณีของ Q ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จสลับกันนะคะ ขั้นแรกนะคะเรามาเชื่อมด้วย P และ Q ก่อนนะคะ เชื่อมด้วยและนะคะ เชื่อมด้วยและเป็นจริงกรณีเดียวคือกรณีไหนคะ อ่า เชื่อมด้วยและเป็นจริงกรณีเดียวก็คือจริงและจริงเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นจริงนะคะ ที่เหลือนะคะจะเป็นเท็จหมดเลยนะคะ เป็นจริงกรณีเดียวคือจริงและจริงนั่นเองนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเท็จหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วช่องต่อไปใส่นิเสธ P และ Q ที่เราเชื่อมเมื่อกี้ นิเสธคือตรงกันข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นตรงกันข้าม P และ Q จากจริงก็เป็นเท็จ จากเท็จก็เป็นอะไรคะ เป็นจริงนะคะ อันนี้ก็ใส่นิเสธเข้าไป นิเสธคือตรงกันข้าม จากจริงเป็นเท็จ จากเท็จเป็นจริง อันนี้ก็เท็จก็เป็นจริง อันนี้ก็เท็จก็เป็นจริงนะคะ เสร็จแล้วขั้นต่อไปเราก็มาหานิเสธ P ก่อน แล้วค่อยหานิเสธ Q แล้วก็เชื่อมด้วยหรือกันนะคะ นิเสธ P ก็คือตรงข้ามกับ P นะคะ จากจริงเป็นเท็จ จากเท็จเป็นจริง เพราะฉะนั้นนิเสธ P จากที่เป็นจริงสองก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นเท็จสอง นะคะ อ่าต่อไปจากเท็จสองก็จะเป็นจริงสองนะคะ อันนี้คือนิเสธ P ต่อไปนิเสธ Q ก็ตรงข้ามกับ Q นะคะ จากจริงเป็นเท็จ จากเท็จเป็นจริง ตอนนี้ก็จริงก็เป็นเท็จนะคะ เท็จก็เป็นจริงนะคะ เสร็จแล้วก็เอานิเสธ P กับนิเสธ Q เชื่อมด้วยเครื่องหมายหรือนะคะ เชื่อมด้วยหรือนะคะ จะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเท็จหรือเท็จก็จะมีกรณีแรกกรณีเดียวนะคะ เชื่อมด้วยหรือเป็นเท็จกรณีเดียวคือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จ นอกนั้นก็เป็นอะไรหมดเลยคะ เป็นจริงหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วพอเราทำการเชื่อมทุกช่องเสร็จแล้วเราก็มาทำการเปรียบเทียบระหว่างนิเสธในวงเล็บ P และ Q กับ นิเสธ P หรือนิเสธ Q เชื่อมกันนะคะ มาดูผลว่า รูปแบบของประพจน์สองรูปแบบนั้นมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีไหมนะคะ เพราะฉะนั้น ประพจน์ที่หนึ่งนะคะ นิเสธ P และ Q นะคะ ก็จะเป็นจริงก็โทษทีค่ะ เป็นเท็จกรณีที่หนึ่งนะคะ นิเสธ P หรือนิเสธ Q ก็เป็นเท็จกรณีที่หนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นจริงหมด เพราะฉะนั้นสามารถบอกได้ว่าประพจน์สองประพจน์นี้เป็นไงกันคะ อ่าประพจน์สองประพจน์นี้เป็นประพจน์ที่สมมูลกัน เพราะว่ามีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีกรณีต่อกรณีนะคะ อันนี้ก็เป็นประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ ต่อไปมาดูประพจน์ที่นิเสธกันนะคะ เรามาดูความหมายคำว่านิเสธก่อนนะคะ ประพจน์ที่นิเสธก็คือรูปแบบของประพจน์สองประพจน์ที่มีค่าความจริงตรงกันข้ามกันทุกกรณีกรณีต่อกรณีนะคะะอันนี้ก็เป็นประพจน์ที่นิเสธกันก็คือค่าความจริงจะต้องตรงกันข้ามกันทุกกรณีกรณีต่อกรณีนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน จงแสดงว่าถ้า P แล้ว Q เป็นนิเสธของ P และนิเสธ Q หรือไม่นะคะ อันนี้ก็มีสองประพจน์เช่นเดียวกัน ก็คือมีประพจน์ P กับประพจน์ Q นะคะ ประพจน์ P เราก็จะได้จริงสองเท็จสองนะคะ ส่วนประพจน์ Q เราก็จะได้จริงเท็จจริงเท็จสลับกันนะคะ ขั้นต่อไปหาอะไรคะอ่าหาถ้า P แล้ว Q นะคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว เป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จก็จะเป็นเท็จกรณีไหนคะ หน้าจริงหลังเท็จก็จะเป็นเท็จกรณีที่สองนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นจริงนะคะ ที่เหลือเป็นจริง ขั้นต่อไปหานิเสธอะไรคะ นิเสธ Q นิเสธ Q ก็คือตรงกันข้ามกับ Q นะคะ ตรงกันข้ามกับ Q จากจริงก็เป็นเท็จ จากเท็จก็เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตรงกันข้ามนะคะ จากจริงเป็นเท็จ จากเท็จเป็นอะไรคะ เป็นจริง อ่า จริงเป็นเท็จ เท็จเป็นจริงนะคะ เสร็จแล้วก็เอา P มาเชื่อมและนิเสธ Q นะคะ สองช่องนี้เชื่อมกัน เชื่อมด้วยและ เป็นจริงกรณีเดียวคือจริงและจริงใช่ไหมคะ จริงและจริงเป็นจริงกรณีไหนคะตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นจริงกรณีที่สองนะคะ จริงและจริง นอกนั้นก็จะเป็นอะไรหมดเลยคะ เป็นเท็จหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วพอเราเชื่อมทุกช่องเสร็จแล้วเราก็มาทำการเปรียบเทียบกันเหมือนเดิม ประพจน์ P แล้ว Q นะคะ ถ้า P แล้ว Q กับ P และนิเสธ Q นะคะ เป็นประพจน์ที่นิเสธกันไหม คำว่านิเสธก็คือจะต้องมีค่าความจริงตรงกันข้ามกันทุกกรณีกรณีต่อกรณีนะคะ ดูอันนี้จากจริงเป็นเท็จใช่ไหมคะ ตรงข้ามไหม ตรงข้าม ต่อไปจากเท็จฝั่งนี้เป็นอะไรคะ เป็นจริง อันนี้ก็ตรงข้ามกัน ฝั่งนี้เป็นจริง ฝั่งนี้เป็นเท็จ ตัวนี้ก็ตรงข้ามกัน ฝั่งนี้เป็นจริง ฝั่งนี้เป็นเท็จ อันนี้ก็ตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สามารถสรุปได้ว่าประพจน์นะคะ สองประพจน์นี้เป็นประพจน์ที่ทำไมกันคะ ค่าความจริงตรงข้ามกันทุกกรณีเลย ก็เป็นประพจน์ที่นิเสธกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกับสมมูล สมมูล ประพจน์ที่สมมูลก็คือค่าความจริงจะเหมือนกันทุกกรณีกรณีต่อกรณี แต่ถ้านิเสธค่าความจริงจะตรงกันข้ามกันทุกกรณีกรณีต่อกรณีนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของนิเสธของประพจน์หรือประพจน์ที่นิเสธกันนั่นเอง เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จงแสดงว่า P ก็ต่อเมื่อ Q เป็นนิเสธของนิเสธ P ก็ต่อเมื่อ Q หรือไม่นะคะ อันนี้ก็มีสองประพจน์เช่นเดียวกัน ก็คือประพจน์ P กับประพจน์ Q นะคะ ประพจน์ P ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงอยู่สอง เท็จสอง ส่วนประพจน์ Q ก็มีค่าความจริงเป็นจริง เท็จจริง เท็จสลับกัน ขั้นแรกเรามาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อก่อน ก็ต่อเมื่อเป็นจริงสองกรณี ก็คือกรณีที่มีค่าความจริงเหมือนกันนะคะ จริงก็ต่อเมื่อจริงก็เป็นจริง เท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็เป็นจริง เพราะฉะนั้นใน ข้อนี้นะคะ ในประพจน์นี้ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็จะเป็นจริงอยู่สองกรณีนะคะ ก็คือกรณีที่มีค่าความจริงนั้นเหมือนกันนะคะ จริงกับจริง เท็จกับเท็จเป็นจริง นอกนั้นก็จะเป็นอะไรคะ เป็นเท็จนะคะ ขั้นต่อไปหาอะไรคะอ่าหานิเสธ P นิเสธ P ก็คือตรงกันข้ามกับ P จากจริงเป็นเท็จ จากเท็จเป็นจริง เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามกับ P ก็จะกลายเป็นอะไรสองคะ เป็นเท็จสองแล้วก็เป็นจริงอยู่สองนะคะ เสร็จแล้วก็เอานิเสธ P นั้นไปเชื่อมก็ต่อเมื่อกับ Q ก็ต่อเมื่ออย่างที่บอกไปแล้ว ก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงสองกรณี ก็คือกรณีที่มีค่าความจริงเป็นจริงเหมือนกัน หรือกรณีที่มีค่าความจริงเป็นเท็จเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมีค่าความจริงที่เหมือนกันก็จะเป็นกรณีที่สองใช่ไหมคะอ่ากับกรณีที่สามนะคะ เพราะเหมือนกันก็จะกลายเป็นจริงนะคะ ส่วนอันที่ต่างกันก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นเท็จนะคะเสร็จแล้วเราก็มาเปรียบเทียบสองประพจน์ ว่าเป็นประพจน์ที่นิเสธกันไหมนะคะตรงข้ามกันทุกกรณีกรณีต่อกรณีจะเป็นประพจน์ที่เป็นนิเสธกันจากจริงเป็นเท็จ จากเท็จเป็นจริง อันนี้ก็เท็จจริง อันนี้ก็เท็จอ่าโทษทีค่ะ จริง เท็จนะคะ เพราะฉะนั้นมีค่าความจริงตรงกันข้ามกันทุกกรณีเลยนะคะ กรณีต่อกรณีนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถสรุปได้ว่าประพจน์สองประพจน์นี้เป็นอะไรกันคะ เป็นนิเสธกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแสดงว่าประพจน์ที่เขากำหนดมาให้นั้นนิเสธกันหรือไม่ต่อไปเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ จงแสดงว่าถ้า P ในวงเล็บ Q แล้ว R กับนิเสธในวงเล็บ P และ Q แล้ว R เป็นนิเสธหรือสมมูลกันนะคะ ซึ่งในโจทย์กำหนดให้ก็คือมีประพจน์ P Q R เพราะฉะนั้นการแตกกรณีแตกได้กี่กรณีคะอ่าแตกได้แปดกรณีด้วยกันนะคะแปดกรณีก็คือประพจน์ P จะเป็นจริงอยู่สี่แล้วก็เท็จสี่นะคะ ส่วนประพจน์ Q เป็นจริงสองเท็จสองสลับกันจนครบแปดตัว ส่วนประพจน์ R ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จสลับกันจนครบแปดตัวเช่นเดียวกันนะคะขั้นต่อไปเรามาเชื่อมในวงเล็บก่อน Q แล้ว R นะคะ Q แล้ว R เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ จะเป็นเท็จกรณีเดียวคือ คืออะไรคะอ่าคือหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหน้าจริงหลังเท็จจะกลายเป็นเท็จนอกนั้นก็จะกลายเป็นจริงหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จนะคะ อ่า อันไหนอีกหน้าจริงหลังเท็จ อ่า กรณีนี้นะคะ หน้าจริงหลังเท็จก็จะเป็นเท็จนะคะ ที่เหลือกลายเป็นจริงหมดเลยนะคะ อ่า ต่อไป พอเราได้ถ้า Q แล้ว R เสร็จแล้วเราก็เอา P มาเชื่อมถ้าแล้วอีกเช่นเดียวกันนะคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว P เป็นตัวข้างหน้า อ่า Q แล้ว R เป็นตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะ เชื่อมถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จใช่ไหมคะ เพราะหน้าจริงหลังเท็จมีกรณีไหนบ้างคะ อ่า กรณีที่สองนะคะ เป็นเท็จหน้าจริงหลังเท็จ อ่ะ ต่อไปหน้าจริงหลังเท็จมีอีกไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นนอกนั้นก็กลายเป็นอะไรหมดเลยคะ เป็นจริงหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้จำไปว่าเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จจะออกมาเป็นเท็จนะคะ อ่ะ เสร็จวงเล็บนี้หรือเสร็จประพจน์นี้เสร็จแล้วนะคะ อีกประพจน์หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะใส่นิเสธให้ไปเชื่อมในวงเล็บก่อนนะคะ ก็จะเป็น P และ Q เชื่อมด้วยและ P และ Q เชื่อมด้วยและ เป็นจริงกรณีเดียวคือจริงและจริงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นจริงกรณีเดียวคือจริงและจริงก็จะเป็นจริงกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่อะไรคะ ที่สองนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเท็จหมดเลยนะคะ เชื่อมด้วยและนะคะ เป็นจริงกรณีเดียวคือจริงและจริงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจริงแค่สองกรณีก็คือกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองนะคะเสร็จแล้วเชื่อม P และ Q เสร็จแล้วก็เอาไปเชื่อมถ้าแล้วกับ R นะคะ เชื่อมถ้าแล้วกับ R เพราะฉะนั้นเชื่อมถ้าแล้วกับ R ตัวนี้เป็นตัวข้างหน้า ตัวนี้เป็น R จะอยู่ข้างหลัง ถ้าแล้วนะคะ เป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้าจริงหลังจริงเป็นจริงนะคะ หน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จนะคะ นอกนั้นนะคะ มีแต่หน้าเป็นเท็จหมดเลยก็จะกลายเป็นจริงนะคะ อันนี้คือ เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่นิเสธของ P และ Q แล้ว R เข้าไป นิเสธก็คือตัวที่อยู่ตรงข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นจากจริงเราก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นเท็จ จากเท็จเรากลายเป็นอะไรคะ เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จริงหมดเลยใช่ไหมคะ ตรงข้ามก็จะกลายเป็นอะไรหมดเลยคะ เป็นเท็จหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูประพจน์ที่โจทย์กำหนดให้สองประพจน์ที่เราหาค่าความจริงออกมา มีค่าความจริงเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้น ถามว่าจะเป็นประพจน์ที่นิเสธหรือสมมูลกันคะ ตัวนี้เป็นจริง ตัวนี้เป็นเท็จ ตรงข้ามไหมคะ ตรงข้ามนะคะ เท็จเป็นอะไรคะ เท็จเป็นจริงก็ตรงข้าม เพราะฉะนั้นเหลือฝั่งนี้จริงหมดเลย ฝั่งนี้เท็จหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นค่าความจริงที่ตรงกันข้ามกันทุกกรณีกรณีต่อกรณีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สามารถสรุปได้ว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เราแสดงออกมาแล้วก็สรุปเป็นว่าเป็นประพจน์ที่ทำไมกันคะ ประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ ที่นิเสธหรือสมมูลกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ จากที่ครูอธิบายไปนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องที่ครูอธิบายไหมคะ ยังไงก็ฝากกลับไปทบทวนเนื้อหาที่ครูอธิบายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ